เรือบรรทุกเครื่องบินญี่ปุ่นอาคากิ เป็นเรือบรรทุกอากาศยานที่ถูกสร้างขึ้นโดยกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น ชื่อนี้มาจากภูเขาอาคากิซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดคุมะ แม้ว่าเรือลำนี้จะถูกปล่อยลงทะเลในฐานะเรือลาดตระเวนประจัญบานชั้นอาคากิ อาคากินั้นได้รับการดัดแปลงให้เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินในขณะที่อยู่ในระหว่างการก่อสร้างเพื่อสอดคล้องกับเงื่อนไขสนธิสัญญานาวิกวอชิงตัน เรือนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ตั้งแต่ปีค.ศ. 1935 จนถึงปีค.ศ. 1938 เรือลำนี้แต่เดิมจะมีดาดฟ้าชั้นบินถึง 3 ชั้น ต่อมาได้ทำการรวมดาดฟ้าเป็นชั้นเดียวที่มีการขยายใหญ่ขึ้น และเป็นเกาะของโครงสร้างส่วนบนของเรือบรรทุกเครื่องบิน โดยเป็นกองเรือบรรทุกเครื่องบินหรือกองเรือขนาดใหญ่กองแรก อาคากิและคากะมีความเกี่ยวข้องกันอย่างชัดเจน ซึ่งอยู่ในการพัฒนาหลักสูตรกองกำลังจู่โจมเรือบรรทุกเครื่องบินแบบใหม่ของกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่นในยุคสงครามโลก โดยที่มีการมุ่งเน้นไปเพื่อที่จะขยายกำลังทางอากาศ เพื่อที่จะให้ญี่ปุ่นนั้นสามารถบรรลุเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในช่วงแรกของสงครามโลก คือช่วงตั้งแต่เดือนธันวาคมค.ศ. 1941 จนถึงกลางปีค.ศ. 1942 เครื่องบินของอาคากิได้เข้าประจำการในสงครามจีนญี่ปุ่น ในช่วงปลายปีค.ศ. 1930 อยู่ในรูปของกองบินเรือที่ 1 หรือคิโคบุไตหรือกองกำลังจู่โจม ในปีค.ศ. 1941 เรือลำนี้กลายเป็นเรือธงของญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลก ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ในเดือนธันวาคมค.ศ. 1941 และการบุกครองเลบาวในช่วงทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิกในช่วงมกราคมค.ศ. 1942 ซึ่งต่อมาเครื่องบินทิ้งระเบิดได้มีการทิ้งระเบิดที่ดาร์วินประเทศออสเตรเลีย และมีการสนับสนุนการยึดครองหมู่เกาะอินเดียตะวันออกของเนเธอร์แลนด์ ในเดือนเมษายนค.ศ. 1942 เครื่องบินของอาคากิได้เข้าช่วยเหลือการจมเรือลาดตระเวนของอังกฤษและเรือพิฆาตของออสเตรเลียในการบุกตีฉาบฉวยที่มหาสมุทรอินเดีย อาคากิและเรือบรรทุกอีก 3 ลำของคิโดบุไตได้เข้าร่วมยุทธการที่มิดเวย์ในเดือนมิถุนายนค.ศ. 1942 ภายหลังจากการทิ้งระเบิดใส่กองทัพอเมริกา อาคากิและเรือบรรทุกเครื่องบินลำอื่นถูกโจมตีโดยเครื่องบินอเมริกันที่มิดเวย์ เรือบรรทุกเครื่องบิน 3 ลำได้แก่ Enterprise Hornet และ Yorktown และเครื่องบินดำดิ่งทิ้งระเบิดจากเรือบรรทุกเครื่องบิน Enterprise สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงกับอาคากิ และไม่สามารถที่จะซ่อมแซมหรือกู้คืนกลับมาได้เลย ดังนั้นการจบลงเอยของเรือลำนี้จึงต้องมีการจมทิ้งเพื่อไม่ให้อยู่ในเงื้อมือของฝ่ายข้าศึก การสูญเสียของอาคากิและเรือบรรทุกเครื่องบินของจักรวรรดิญี่ปุ่นที่มิดเวย์เป็นความพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญ และเป็นส่วนสำคัญต่อชัยชนะของสัมพันธมิตรในมหาสมุทรแปซิฟิก ในปัจจุบันมีการค้นพบซากเรืออาคากิที่ก้นทะเลมหาสมุทรแปซิฟิกในเดือนตุลาคม ค.ศ. 2009